ไปก่อนมื้อนี่ เป็นจังได
ถามคนรวยกัน
งวดบ่หันเป็นจังได
บางหันเจ็บหนัก เจ็บหนัก
คือว่าเจ็บหนัก โอ
เจ็บหนักตั้วศูนย์
งวดที่ศูนย์เหลือว่าเตี้ย
อ่ามาแต่ศูนย์เหลีย
ว่าแต่ศูนย์เหลือ ว่าแต่ตัวเก่าเหลือ
อืม
ขึ้นมาย่างคัก
ขึ้นในย่างคัก
โอ้แต่เสียดาย งวด
อยู่เทิงหัวเบิดมือยังบ่เอาเนี่ย
ฮะ นี่หยัง
นี่เด้ เขา มาแก่บนเขาหอยไว้ตั้งแต่ เด็กออกหมดก่อนในสองมือ
เพิ่นมาแก้บนมาถืออยู่นี่บ่เพื่อใดเพื่อใดมาแก้บน
อันคนมาจากโคราชเพิ่น
เพิ่นมาจากโคราช
มาแก่บนเพิ่นจุดประทัดพากันเอามาหอยไว้
เพิ่น
พา หางประทัดเพิ่น
เลขหางประทัดเพิ่นมาแก้บน
อืม
งวดที่แล้วบ่
สาม แมน สามตัวเลยแล้วนี่
สามตัวได้เตะ
นี่ดิ
ใส่
เก้าแปดนี่ดิ
เอามาเบิ่งมึงนะนี่วะ
อ่าพากันลืมเบิดถอดมือ
ห้อยห้อย ให้เบิ่งอย่างเดียวโอ้ปานสามตัวคักคักตัวนี้ ฮะ พ่อแม่นเพิ่นที่ถือคักปะโทตินี่
เพิ่นบ่เอาเจ้าของเพิ่น
ฮะ
เพิ่นบ่เอา
เจ้าของเพิ่นมาเอามาซื้อติอยู่จังได
แมนแมน เพิ่นบ่เอาเพิ่นจุดแล้วเพิ่นไปเลยนะ
โอ้เพิ่นจุดแล้วเพิ่นไปเลย
จ้าบัดนี้ก็เลยพากันไปเก็บมาหอยไว้ เลยบอกว่าอย่าลืมเด้อมือเลขออกกันพากันลืมเบิด
อืม ลืมเบิด เดี๋ยวตาเสียดายเนาะ
อุ้ยเออจนตาเสียดายยังไง
เจ็ดเก้าแปด
อืม
มันก็ตรงๆกันตัวนี้
จ้า ตาเสียดายยังวะ
ไปเสีย
บอกกันว่ามือออกอย่าพากันลืมเด้อพากันลืมเด้อ
นี่นะเจ็ดเก้าแปดเต็มๆแน่เนาะ
อืม
อืมแต่ เพิ่นมาแก้บนอีหยังล่ะเพิ่นคือได้
หลานเพิ่นป่วยบัดนี้เพิ่นมาขอพรพ่อใหญ่
มาขอความพระเจ้านี่นะ
เออพระเจ้าใหญ่บัดนี้ลูกหลานเพิ่นก็เลยลุกไปโรงเรียนได้ ภายในสองมื้อ
อืม
เพิ่นก็เลยมาแก้บน
เพิ่นบอกฟังว่าลูกหลานเพิ่นเป็นหยัง
อยู่ซื่อๆมันก็นอน นอนลุกบ่ได้ เพิ่นก็เลยมาขอพรแล้วก็เอาน้ำมนต์ไปให้กิน
อืม เอาน้ำมนต์พระเจ้าใหญ่เฮาเนี่ย
แมน ว่าให้ดีให้หายเพิ่นบัดนี้สองมื้อเพิ่นพอกินน้ำมนต์ไปมันลุกไปโรงเรียนได้เลย เพิ่นก็เลยมาแก้บนให้
นี่แหละ ถึงว่าพระใดก็มาเนาะ
จ้ะ
เหนือใต้ออกตก ก็มา ขอพรพระเจ้าใหญ่มาเอาน้ำมนต์ไปกิน
แก้บนมาเฮ็ดพิธีเพิ่นก็ทิ้งหางประทัดนี่แหละไว้สามตัวนี่
สามตัวเต็มเต็มเลยเนาะ
จ้ะ
เอามาหอยไว้ก็ลืมเลยติ
ลืมเลยพากันลืมเลย พ่อใหญ่เอ สิถือสามตัวบางหันก็ลืมคือกันหอดมือลืมเบิด
ผู้ซอยมาเดี๋ยวผู้ซอยงวดนี้เพิ่นมาบอก
นั่นล่ะ อืม
ยังบ่
ยังยัง แล้วก็ถือ
ผู้ใส่นั่นน่ะ
ถือ เออแล้วฝันมือสุดท้าย
เอา
เราฝันเห็นผู้ใหญ่นี่อายุเราหกสิบสี่สี่สิบหก อายุเราสี่สิบหกแล้วก็
วาสิมาละผมก็บ่ได้มา
คันมาสิได้ตัวนี้ลงพร้อมนี่
ถ้ามาอะไรตัวนี้ได้เตี่ย
แม่นได้ตัวนี้ลงเลยประมา
ถือคันมาเนี่ยถือคักแท้เนาะ
ถืออืม
แต่เสียดายเนาะ
สิถือน้ำไหลอยู่ธรรมามือสุดท้ายมือเล็กออก
ที่พากันมาอยู่แต่ว่าผมก็ไปพุ่นแม่ ไปตรงพี่ไม่เสียนทันเด
อืม
นะครับแล่นไปหลายหมอง
อืม
บ่ทันแต่มันจ่อมือมาแล้วเนาะ
ว่าโอ้ยคันแม่นเล่ามาสิได้ลงกันเนี่ยให้เพิ่นเบิ่งได้เนอนซั่นเนาะ
อืม พี่น้องก็จะถือน้ำเนี่ยเนาะ
สิถือน้ำแล้ว
เจ็ดเก้าแปดเต็มเต็มเลย
ตรงเลยโอ้ย
แต่เสียดายแห้งเนาะ
จ้ะเจ้าของก็บ่มีบุญคือกัน
ผู้ผู้แห้งเอาผู้หอยแห้งแต่บ่ได้
ผู้เอามาหอยแห้งบ่ได้
ผู้เอาผู้หอยแห้งแต่บ่ คิดบ่พอได้เด้อ
บ่คิดพอเลยบ่พากันคิดพอจักคนเลย เต็มเต็มเลย
พี่น้องมาเด้อนะครับวัดหงส์พระเจ้าใหญ่บ้านศรีสะแลด ครับมาบนบานศาลกล่าว ได้นะครับน้ำมนต์ พระเจ้าใหญ่นี่ศักดิ์สิทธิ์ ลูกหลานเพิ่น เด็กน้อยจากปีล่ะเป็นง่อยลงแล้วเตี๋ย
เป็นเป็นเป็นบ่าวหน่อยเรียนมอนี่ละจ้ะ ประมาณมสองมสามนี่แหละ
มสองมสาม
แม่นนี่เนี่ยซ้ำนี่แหละซ้ำยางมานี่แหละ อยู่ซื่อๆมันก็นอนติดเตียงไปเลย
รู้สึกกับแขนขาอ่อนแรงไม่ได้เตี๋ย
อืมแขนขาอ่อนนอนไปซื่อๆแบบบ่มีโรคไปหาหมอก็บ่บ่เป็นหยัง
โดนบ่สิเนี่ยนอน
โดนอยู่นอนโดนอยู่
นอนอยู่โดนอยู่เตี๋ย
จ้ะสองเดือนติ
นอนอยู่สองเดือน
อืม เพิ่นก็เลยมาเอาไอ้น้ำมนต์หลวงพ่อใหญ่มาขอพรเพิ่นเอาไปให้กิน
อืม
อืม เพิ่นว่าพ่อหลังจากกินแล้วสองมือลุกขึ้นจากเตียงได้แล้วว่า
อืม
ลุกขึ้นจากเตียงได้แบบนี้ มือสามมือสี่ไปโรงเรียนได้แล้วว่า
อ่า
อืมเราก็เลยมาแก้บนให้
มาแก้บน
จ้ะทำพิธีแก้บน โอ้ยมื้อนั้นจุดประทัดเป็นโป่งป่างโป่งป่างโอ้ยสนั่นหวั่นไหวนะ
จุดหลายนัดจะเนี่ยเนาะ
จุดหลายเป็นมวนใหญ่ของเพิ่นไหม
พันนัดหรือมั้ง
จ้ะ
อาจจะเป็นพันนัด
สองมวนเพิ่นเด้
สองม้วน
อืมสองมวนบักใหญ่เลย
สองม้วนกับสองพันนัด
จ้ะ
ให้โชคอีกพร้อม
ให้โชคทิ้งไว้เพิ่นบ่ห่วงเอาเลยพ่อใหญ่
อืมแถมเพิ่นให้โชคทิ้งไว้ให้พร้อม
เออผู้ซอยน่ะแล่นไปเอามาหอยไว้
อืมเอามาหอยเราก็พากันซื้อ
พากันเสื้อ
ตาเสียดายคักเนาะ
โอ้จะเสียดายยังพ่อเหล็กออกโอ้ย
หงายทองสุกคนเลย
เออ ยังเข้าบ่พากันเว้าฉันว่ามือเหล็กออกคือพากันลืมเบิดทุกคนนั่นน่ะ
เพิ่นได้ให้คักให้แน่เนาะ
อืมให้คักใช่ไหม
เพิ่นก็ให้โชคคักแน่เนาะ
แม่นเพิ่นมาทิ้งให้เพิ่นบ่ห่วงเอาเลยอาจจะของเพิ่นเออ
เพิ่นบ่ห่วงเอาเลย บ้านลูกหลานเพิ่นย่างในเราเพิ่นก็
แม่น
เอาเลย
พ่อบนแก่เป็นพิธีแล้วเพิ่นไปเลยเนาะผู้ซอยแล้วแลนไปเอามาหอย
อ่า อย่าลืมเด้อว่าติ
อย่าลืมเด้อบอกกัน
บัดฮอดเมื่อลืมจ้อย
หอดมือลืมเบิดทุกคนบ่พากันมาสื่อจ้ะ
ตาเสียดายเนาะพี่น้องเอ้ย
อืม จ้ะเสียดายบ่หายอยู่นะ
งวดนี้เด้ของปลาเตือนมีตัวมักตัวชอบไป
โอ้ยังยังวันนี้
เป็นยังไงงวดนี้
วันนี้ยังบ่ฝันว่ายังเลย
เก้าศูนย์เตแห้งติ
เก้าศูนย์แต่
เก้าศูนย์เตะแห้งบ่
เสียแห้งอยู่
เตะแห้ง
อืม
โอ้ตาจะได้แห้งเนาะ
จ้ะเสียดายผู้ใดมาเห็นว่าโอ้ยเฮาลืมได้จังใดล่ะฮือว่าใจเลย
เจ็ดเก้าแปดมันก็ตรงตรงคักตรงคักตรงแน่เนาะเจ็ดเก้าแปดนี่เนาะ
จ้ะ คนหันไปหันมาก็ หลายๆอยู่แล้ว
ได้เปิดทั้งสามตัวสองตัว
จ้ะ จ้ะ
ได้คักได้แน่เนี่ยถือ เพิ่นมามาจุดอีกบ่เนาะ เพิ่นสิบ่มาอีกบ่เพิ่น ให้โชคให้มันเนี่ย
มาแล้วหลานเพิ่นหายแล้ว
บ่มาบ่มาซ้ำเนี่ยบ่
<laughs>
มาซ้ำเนี่ยบ่ พาพี่น้องมาขอ โชคกับแม่ตะเคียนทองต่อนะครับเนาะเมื่อกี้คุยกับป้าเตือนแล้ว โอ้จุดเพิ่นก็ตกบ่แท้ ลมแห้ง นี่ครับความศักดิ์สิทธิ์ความ อุ้ย เพิ่นให้โชคแม่นเด้อนี่ครับพี่น้อง ครับเดินทางมาขอได้ ชุดหอยเต็มเลยนี่ ชุดครับเบิ่งชุด อันหอยก็หอยอันอยู่ในตู้ก็อยู่ในตู้ เต็มครับพี่น้อง อย่างไรเอา พี่พาพี่น้องมาขอโชคนะครับด้วยกัน เดี๋ยวแอดจะมาขอโชคกับเจ้าแม่ตะเคียนไห่เด้อนะครับทุกคนทุกท่านนะครับจับ จับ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 พี่น้อง จับ โชคให้ อุ้ย จะนั้นมาตีแห้งแท้ ของเพิ่นมาแตกบ่ เอานะครับผมอันนี้แอดจะจับสามตัวให้อันนี้จะจับสองตัวเด้อ ลุ้นลุ้นลุ้น เออเจ้าแม่ตะเคียนทองเจ้าแม่ประดูแดงเจ้าแม่นุ่งนวลจันทร์ ให้โชคให้ลาภพี่น้อง เอฟ ซี แอดจะจับมาทีเดียวสามอันเลยนะครับ จับมาทีเดียวสามอันเลย อึบมาแล้วพี่น้องมาแล้วได้สามอันนี่ ฮะ อืม ได้สามอันพี่น้องได้สามอัน นี่ พี่น้องเลย แปดสองแปด ครับ แปดสองแปดเด้อพี่น้องแปดสองแปดครับแปดสองแปด อ่ะเดี๋ยวมาจับสองตัวที่นึงนะครับผม สองตัวเด้อสองตัว ออกมาเที่ยวเลย อันไหนเขาไม่เอานั่น เปลี่ยนหมดพี่น้อง แปดสี่ แปดสี่ครับแปดสี่ สามตัวหนึ่งแปดสองแปด อันนี้แปดสี่ นะครับผมจัด ไปนะครับผมขอโชคอยู่ที่ นะครับนาศาลเจ้าแม่ตะเคียนทองนะครับได้ แปดสองแปดสองตัวได้แปดสี่ อ่ามีแต่แปดไปแล้วพี่น้อง ชอบก็จัดไปนะครับสำหรับ ขอโชคอยู่ที่นาศาลเจ้าแม่ตะเคียนทองนะครับผมนี่พี่น้องจดจด แคปไว้แคปไว้แคปไว้ แปดสองแปด ครับแปดสี่ พี่น้อง ออกไปรุ่น เพื่อนบ้านก่อนก็ได้เด้อพี่น้องเนี่ยทั้งลาวทั้งน้อยก็ได้ครับนี่ เอาไปรุ่นเพื่อนบ้านทั้งลาวทั้งน้อยก็ได้เด้อ นะครับก่อนที่ไปรัฐบาล ครับผมสำหรับคลิปนี้ก็ฝากไว้เพียงแค่นี้นะครับ